ตัวยงลูกรักในเครือ LVMH ของจริง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ศิลปินผู้สร้างความสั่นสะเทือนเป็นที่ต้องการของหลายๆแบรนด์ทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์นะคะ ที่ต้องการตัวของลิซ่า อย่างเครือ LVMH ค่ะ อย่างแบรนด์ Celine ก็ส่งต่อมาที่แบรนด์ Louis Vuitton นะคะ แต่แบรนด์ Bulgari นี้ก็คืออยู่ต่อกันยาวๆ ไม่ว่าลิซ่าจะเป็น จี บี เอ ของแบรนด์ไหนก็ตามนะคะ ลิซ่าก็สามารถทำให้แบรนด์นั้นๆเป็นที่รู้จักเป็นที่พูดถึงเป็นที่ต้องการของตลาดของบุคคลทั่วไปทั่วโลก ด้วยอิทธิพลไปที่ไหนสะเทือนที่นั่น ผู้ใหญ่ต่างก็หลงรักเอ็นดูนะคะ กับความอ่อนน้อมถ่อมตนขนาดนี้ ผู้ใหญ่ต่างก็หลงรักแบบเราก็จะได้เห็นหลายโมเมนต์เป็นอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าน้องลิซ่าจะร่วมออกงานที่ใดก็ตาม เราก็จะได้เห็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เอ็นดูนะคะ พูดคุยแบบใจฟูเป็นอย่างมากเลยละค่ะ ทำให้คนข้างๆมีความสุข ไม่หยิ่งทะนงตัวว่าตนเองเป็นใครโด่งดังแค่ไหน แล้วล่าสุดลิซ่าได้ปรากฏตัวกับการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์ Bulgari ที่เกาะชิชิลีประเทศอิตาลี จนกลายเป็น Talk of the Town ทันทีนะคะ เพราะนอกจากลุคเจ้าหญิงที่สวยสะกดทุกสายตา ลิซ่าก็ยังได้พบเจอกับบุคคลสำคัญมากมายเลยล่ะค่ะ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยลิซ่าก็ยังได้เจอกับซิลเวียกริลลี่นะคะ เธอก็เป็นหัวหน้าบรรณาธิการของ Grazia Italy ค่ะ เธอก็ได้ลงรูปคู่กับลิซ่าเป็นปลื้มปิ่มนะคะ แล้วเธอนั้นก็ได้ตอบกลับแฟนคลับนะคะ ด้วยอีโมจิตบมืออีโมจิแตะมือนะคะ ก็เป็นในความสำคัญว่ารอข่าวดีกันได้เลยละค่ะ แล้วก็ไม่นับว่าลิซ่านั้นได้เจอกับบุคคลสำคัญระดับโลกแถวหน้าอีกมากมายนะคะ ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังอิทธิพลของลิซ่าในแวดวงแฟชั่นในระดับสากลนะคะ ในขณะเดียวกันลิซ่าเองก็ยังคงแสดงความน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ทำให้ผู้ใหญ่หลงรักคนรอบตัวอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้นั่นเอง ร่ายมนต์สะกดต่อเกาะชิชิลีอิตาลีหวานฉ่ำใจฟูค่ะ ตัวยงมาไวใครเอ่ยนะคะ กดไลค์หมดไม่สนใคร นั่นก็คือ ซี อี โอ Frederic Arnault นั่นเองล่ะค่ะ นักธุรกิจหนุ่มหล่อนะคะ สื่อต่างก็จับตามองก็ถือว่าเขานั้นเป็นที่รู้จักของสื่อแล้วก็เป็นที่รู้จักในกลุ่มแฟนคลับอีกด้วย แน่นอนว่าหวานใจสนับสนุน support ไม่ห่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโซเชียลมีเดียและในชีวิตจริง เรียลไทม์ทุกโพสต์ทุกไลค์ไม่พลาดเติมความหวานใจฟูระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กันไปอีกค่ะ กับความเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ในชีวิตจริงและในโซเชียลเรียกได้ว่าเป็นแบบนี้จะไม่ให้แฟนคลับใจฟูได้ยังไง เช่นเคยที่แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและก็แชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ